สำหรับผมรักษามาหลายที่แล้วนะครับ ก็ไม่หายสักทีจนมารักษาที่ Bsl Clinic นะครับ จบที่นี่เลยครับ หายแน่นอน สวัสดีครับ ชื่อมั่นรักสิทธิชัยนะครับ ชื่อเล่นชื่อมั่นครับผม ที่มาปรึกษากับทาง Bsl Clinic นะครับ ก็มีปัญหาผิวหน้าเรื่องสิวครับผม เป็นบริเวณแก้มสองข้างครับ จริงๆก็เกือบทั่วหน้าเลยครับ แต่ว่าจะหนักที่แก้มหน่อย เป็นมานานนะครับ น่าจะเกิน ห้า ปีครับผม ปัญหาสิวทำให้เราไม่มั่นใจครับ บางทีไปออกไปเจอคนอะไรเงี้ยครับ ก็จริงๆผมเคยรักษามาหลายคลินิกแล้วเหมือนกันครับ ก็ทีนี้มันไม่หายสักทีแบบมันเสียเวลาด้วยครับ เสียเงิน แฟนเขาก็เลยไปหารีวิวอ่านดู แล้วก็มาเจอที่ Bsl Clinic ตรงนี้ แล้วก็เลยลองมาดูตามเขามาครับ สำหรับการมารักษาที่ Bsl Clinic นะครับ ก็ประทับใจมากเลยครับ ผลลัพธ์ผมว่าเกินคาดด้วยครับ เพราะว่าจริงๆผมคิดว่าน่าจะไม่ได้ผลเหมือนกันกับที่อื่นที่เคยเคยรักษานะครับ แต่ว่าเข้ามาครั้งแรกเลยเนี่ย ผมมีสิวเป็นร้อยเม็ดเลย หลังจากนั้นรักษาไปสามเดือนครับ สิวก็ลดลงไปเหลือแค่หลักสิบ ตอนนี้หกเดือนแล้วเหลือแค่เม็ดเดียวครับผม ก็จากเมื่อก่อนนะครับ ไม่ค่อยมั่นใจเลยครับ เพราะว่าที่หน้ามีสิว แต่ว่าปัจจุบันนี้ดีขึ้นแล้วก็กล้าถ่ายรูปเซลฟี่กับกับแฟนเงี้ยครับกล้าออกกล้องมากขึ้นอะไรเงี้ยครับผมก็ ดีครับ happy ทั้งคู่ครับสำหรับคุณหมอคุณหมอวุฒินะครับ ก็ประทับใจมากเลย เนื่องจากว่าเขาให้คำปรึกษาที่ดีครับ ละเอียดอธิบายตั้งแต่การเกิดแล้วก็การรักษาของเขาทั้งหมดที่ผมเป็นนะครับในเคสของผมเนี่ย แล้วก็คุณหมอแบบยิ้มแย้มแจ่มใสครับ ก็ฝากถึงคนที่มีปัญหาเรื่องสิวบนใบหน้าแบบผมนะครับ ก็ลองมาปรึกษาที่ Bsl Clinic ดูนะครับสำหรับผมรักษามาหลายที่แล้วนะครับ ก็ไม่หายสักทีจนมารักษาที่ Bsl Clinic นะครับ จบที่นี่เลยครับ หายแน่นอน